ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมคลิปนี้อยู่กับลมอีกแล้วนะฮะวันนี้ลมจะพาทุกคนมาฟาร์มต่างประเทศ เราจะพาทุกคนไปดูว่าหน้าตามจะเป็นยังไงนะแต่ที่ตอน ที่ที่รู้ตอนนี้ลมเห็นแบบพวกสัตว์เยอะมากเลยเดี๋ยวลมจะพาทุกคนไปดูแล้วกันว่า จะมีตัวอะไรบ้างนะครับตามลมไปนะครับไป ตอนนี้เราเข้ามาแล้วนี่ทางเข้าก็จะแบบสวยๆอย่างนี้นะ นี่ ด้านซ้ายด้านซ้ายจะเป็นแบบไก่มีไก่แล้วก็จะมีนกยุงด้วยตรงนู้นโอ้โห คือ เพิ่งรู้ว่าไก่เลี้ยงกับนกยุงได้นะดูดูดูเดี๋ยวให้ดูไก่ นี่ ไก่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  ไก่ไก่นี่ไก่ ไก่ไก่นี่ทั้งนั้นเลยแล้วนู่นตรงนู้นนกยุงเดี๋ยวให้ดูนะฮะ นู่นนกยุง นี่นกยุงนกยุงโอ้สวยโอ้หลายตัวมีไกลๆนู้นด้วย เขาคิดว่าจะมาให้อาหารมันเนี่ยมาเต็มเลยหนู
เขาเขาบอกไม่ให้อาหาร
มันคิดว่าเราจะให้อาหารมันเนี่ยดูดิมันมาเต็มเลยมันวิ่งมาเต็มเลย ดูดิ เอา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 อู้อู้มาเต็มเลยมาเต็มเลย
โอ้โห
คิดว่าจะคิดว่าให้อาหารแน่เลย นี่เต็มเต็มเต็มนี่อันนี้แพะนะฮะ
นี่แกะ
โอ้ย
แกะอยู่นู่น
สวยเลย นี่ฮะโอ้โหตัวอะไรนี่นี่
มันมากินอยู่ข้างนอกอ่ะ
เขาโผล่หัวมาอย่างนี้ จะจะเข้าไปได้ไหมเนี่ยเราจะเข้าไปเอาติดอ๋อติดติดจะเข้าได้ไหมเนี่ย
แล้วทำไมไม่กินข้างในล่ะหนู
เข้าไปได้ไหมเนี่ยเอ้า ไอ้ยามันมีไอ้นี่นะบอกตรงนี้ด้วย หืม
นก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 มันกินข้างนอกล่ะ
ไอ้ยะ โอ้โหตัวนู้นก็สวยนะนู่นก็สวย
ข้างในก็มีหญ้าอันเดิม
มานี่เร็ว
เรียกเข้ามาจริงด้วย
มานี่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 
เรียกเข้ามาจริงด้วย
มานี่เร็วมานี่เร็ว ไอ้ยามานี่เร็ว
เรียกได้เลย
มานี่เร็ว
เรียกได้มันจะมาหาเขาหรือเปล่า
มานี่เร็ว นี่เร็วมันคิดว่าเราจะให้อาหารมันนะฮะ นี่เร็ว นี่เร็ว <laughs> โอ้ยสวยอะยังรอตัวเนี้ย
หล่อมากเลยเขาดูเขาดิ
ดูเขาดิ นี่
เขา
แอคท่าโชว์ด้วยเป็นไง
เขาสิ
แอคท่า โชว์ด้วยเป็นไง
One two three ชู
หล่อมองมองมองนี่มีดาราแล้วนะดารานี่ดาราดาราดารา หล่อปะล่ะ ดูดิ ดูเขามันดูความสวยงามของเขาเขา เนี่ย
อยู่เฉยเลย
นี่ครับฝั่งนี้คือแพะนะครับผมเดินหล่อไปนู่นอะเต็มเลยแล้วฝั่งนี้นี่คือน้องแกะ โอ้โหเป็นไงแล้วเยอะด้วย
แกะนี่ไงฟาร์มไก่
น้องแกะเยอะด้วย
นู้น
แบะแบะ
โอ้เต็มพู
แกะมันร้องไงวะ จริงป่ะอ๋อเนี่ยบอกว่ามันเพิ่งมีลูกแน่เลยดูมันนั่นน่ะมันมีนม นมมันใหญ่
นมมันใหญ่
อ๋อนมแพะอ๋อนี่ฟัง นมแพะก็คือกินได้ โอ้ยตัวนู้นขนเยอะมากเลยดูตัวนู้นอ่ะ
อันนี้แกะนมแพะนมแกะ
อันนี้แกะอ๋อนมแกะโอ้ยโอ้โหตอนนี้เริ่มสับสนมากแล้วมันมันมันไอ้ฝั่งนู้นน่ะแกะไอ้ฝั่งเนี้ยแพะเอ้ยฝั่งเนี้ยแกะฝั่งนู้นน่ะแพะ
อันนั้นแพะอันนี้แกะ
เริ่มสับสนแล้วตอนนี้ <laughs> ไอ้ยะโหมันกินหญ้ากันสนุกเลยอ่ะ ดูดิ นี่ตัวต่อไปเป็นน้องลามะนะฮะ แล้วตอนนี้อากาศดีมากดู นี่
แดดร้อนนะคะปกติมาแดดจะร้อน
นี่ครับ นี่ครับ เราไปให้ดูน้องลามะกันหน่อย โอ้ยมีทั้งหมดสามตัว อ๋อโดนเพิ่งโดนตัดขนไปใช่ไหม โอ้ ดูดิ เราไปดูใกล้ๆ เขาเพิ่งโดนตัดขนไปนะฮะ ดูจากแบบเหมือนแบบมีรอย รอยปัตตาเลี่ยน <chuckles> เนี่ย ฮัลโหล ฮัลโหล อู้มันคัน มันคัน โอ้เพิ่งโดนตัดขนดูดิ มีทั้งหมดสามตัวนะครับ ถ้าดูแค่หัวมันมันก็เหมือนกวางเหมือนกันนะ แค่ตรงหัวมันอะ สวยสวยสวย
ไม่เหมือนกัน
เอาง่ายๆว่าลักษณะเหมือนสัตว์ที่เขาเลี้ยงตรงนี้ ทุกตัวกินหญ้าหมดเลยนะ อืมตัวนู้นหาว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  นี่เป็นน้องลามะของเรา เราใช้เวลาอยู่กับน้องลามะนานมาก ดูดิเขามีสามตัวนะเขากินหญ้ากันสนุกสนานเพลิดเพลินมากเลย ดูนะฮะ ว้าว โอเค นี่น้องลามะเราอู้มองหน้าด้วยเป็นไง ฮัลโหล ฮัลโหล เราขอถ่ายใกล้ๆหน่อยได้ปะถ่ายใกล้หน่อยได้ปะ ถ่ายใกล้หน่อยได้เปล่า ถ่ายใกล้หน่อยได้เปล่า
คุยกับลามะแล้ว
<laughs>
คุยกับสัตว์นี้แล้ว
ว้าว อืมร้องอยู่เลยแม่ อ้าว เป็นไงร้องนะฮะ ร้องร้องร้องโอ้ตัวนู้นสวย สวยสวย ดูดิ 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 สวยมาก สุดยอด นี่นะครับ ไฮไลท์ นี่ไฮไลท์คือ
นี่ครับพี่ฟาร์ม Fresh Egg
ยกหางหน่อยครับ
โอ้
ยกหางหน่อยจ้า โอ้ดูหางเขายาวมาก ดูดิหางเขา
สีน้ำเงินอ่ะถ้าชอบกลางนี่คงสวย
สุดยอด
กลาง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 
ว้าว ว้าว
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมจะทำถูก
คือถ้าหัน อันนี้คือเขาป้องกันตัวนะฮะ
Thank you
นี่คือเขาป้องกันตัวแต่เราอยากเห็นด้านหน้า
Thank you มาสิ come on come on baby come on ทำมาหันมาหันมาหันมา
โชว์หน้าหน่อย หันแล้ว หันแล้ว ค่อยๆหันมาแล้ว ค่อยๆหันมาแล้ว อุ้ยสง่างามมาก
โอ้สว
ว้าว
ย Thank you
ว้าว
อืมเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
ว้าว
มันจะสู้ไง
คือเขาป้องกันตัวนะฮะ เราว่าเขาป้องกันตัวอุ้ย
อือฮะมันสู้มันสู้มันได้ยินมาก
สวยมาก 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 สุดยอด โอ้
อืม
ว้าว อ๋อ เขาสั่นหางเว้ย เขาสั่น โอ้โห
เห็นไหมเขาคุยกันว่าเขาคุยเรื่องมันจะมาโจมตีเขา
ว้าว เฮ้ย มันสั่น เฮ้ย มันคู
อืม
อุ้ยอย่างงาม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เป็ดมา เป็ดมา สุดยอดแล้ว ไม่กวนแล้วจ้า ไปแล้วนะ บ๊ายบาย ไม่กวนแล้ว โอ้ไปหันหันหลังกลับให้ด้วยเป็นไงโอ้ยดูหางข้างหลังข้างหลังข้างหลัง โอ้โหหมุนโชว์ตัว สุดยอด ว้าว เฮ้ย สุดยอดมากด้านหลัง จะหันมาอีกรอบไหมหันมาอีกรอบไหมหันมา หันมา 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 โอ้โห สวย ยอด โอเค ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย